ไหม คือ ผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผมผมสนุกในการอยู่วงการนี้มากขึ้นอะเพราะว่าได้มาเจอศิลปินที่แบบ วัยไล่เลี่ยกัน รุ่นรุ่นกันอะเนี่ยยี่สิบปลายปลายอุ๊ยไม่นี่
อ่ะได้กูสามสิบมึงยี่สิบเก้าใช่ไหม
อืม
งั้นมึงเรียกกูพี่เจฟดิ
มึงเห็นหน้าทอยเปล่า กูเห็นในตาทอยเมื่อกี้เลยหันมาแบบมองกูมึงก็ทำตัวให้หน้าเคารพสิ เขาก็เรียกไงกูไปงานโอลิมปัสคนไหว้กูอย่างกับต้นโพกูงงมากว่าหน้ากูแก่หรือกูหน้าเคารพจริงๆจริง
เปล่ามึงสูงไง
ยืนมาเนี่ยเหมือนตัวต้นไม้ในเรื่อง The Lord of the Ring อะมึง
กรูดเหรอไม่ใช่อะไรวะคนละเรื่อง
มึงดูจริงมั้ยเนี่ย
ขอโทษที
ดูแพนเถื่อนวะเนี่ย
คนละจักรวาลกันเอาเวนเจอร์วะ
แล้ว แล้วแล้วคือ